สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะกับช่องลัดดาชาแนลกับแอดคนมักตัวเลขค่ะ มื้อนี้ก็มีแนวทางมาฝากพี่น้องเนาะค่ะเนาะแนวทางตัวเลขเด็ดๆแข็งๆคือเก่าค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกับแอดเสาร์วันที่ยี่สิบสองตุลาคมสองห้าหกสี่เนาะค่ะมื้อวานนี้เป็นมื้อออกพรรษา ท่านผู้ชมได้ไปเฮ็ดบุญแหน่บ่เนาะค่ะได้หยุดกันบ่เมื่อวานนี้แอดก็ได้หยุดเนาะค่ะก็ไปได้ไปทำธุระนำแล้วก็ได้ไปทำบุญนำแอดก็ขอ แบ่งบุญมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะให้เฮงๆปังๆเด้องวดนี้จับตัวเลขใดก็ให้เป็นตัวเลขที่ออก วันที่หนึ่งพฤศจิกาหกสี่เนาะค่ะ มาเบิ่งว่ามื้อนี้แอดมีตัวเลขอีหยังมาฝากแน่เนาะค่ะอาจารย์กรกาฬสินธุ์คนไทบ้านค่ะแม่ทำเนียนแอดปัญญาแล้วก็อาจารย์สามารถแอดสอเมืองชัยเนาะค่ะแล้วก็หลายสำนักหลายอาจารย์เนาะค่ะก่อนที่เข้าไปเบิ่งแนวทางแอดก็ขอกำลังใจฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะกะเข้าไปเบิ่งแนวทางกันเลยค่ะ เอามาประเดิมแนวทางแรกเนาะค่ะแนวทางของแอดเนาะค่ะเมื่อวานนี้แอดได้หยุดแอดกะ ได้ไปหยิบลอตเตอรี่มาเนาะค่ะสองหกเป็นเลขมือบวงสรวงของแม่น้ำหนึ่งเนาะค่ะบวงสรวงปู่อนันตนาคราชเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบหกแอดก็เลยซื้อติดไว้สองหกเนาะค่ะเจ็ดแปดก็เป็นแนวทางของแม่น้ำหนึ่งค่ะ ส่วนสามเจ็ดก็มีเลขเพิ่นบอกไว้เนาะค่ะอ่าเลขมา เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสองก็มาแล้วงวดนี้ต้องมาสามเจ็ดแอดก็เลยลองติดไม้ติดมือไว้เบิ่งเนาะค่ะสามเจ็ด กะ เอามาฝากท่านผู้ชมค่ะเพื่อท่านผู้ชมถืกใจหรือโดนใจท่านผู้ชมกะไปหาลอตเตอรี่นำกันเนาะพี่น้องเนาะเพื่อถือรางวัลที่หนึ่งสิได้กลับชัยภูมิเนาะค่ะ มาต่อกันเลยค่ะกับแนวทางของแอดเทพเนาะค่ะเพิ่นลงให้วันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมเนาะค่ะ หนึ่งพฤศจิกาหกสี่สุดสามโตนะคะหกสองห้าระวังหกเป็นเก้าเนาะค่ะเก้าสองห้า ห้าเจ็ดสามหกศูนย์สี่สองโตเนาะค่ะสองห้าเจ็ดสามศูนย์สี่แปดเก้าแล้วก็เจ็ดห้าค่ะ ขอให้โชคดีเนาะค่ะ เฮามาต่อกันที่แนวทางของแอดประเสริฐจันทพันธ์นะคะผมว่าเลขสิมีแบบนี้นะครับอ่า มาเบิ่งชุดสองโตค่ะพี่น้อง เจ็ดหกเก้าห้าสี่แปดสามสี่แปดห้าแล้วก็เก้าหกเนาะค่ะ คันถืกใจก็อย่าลืมแคปไว้เด้อค่ะพี่น้อง เฮามาตามต่อกันที่แนวทางของแอดปัญญาเนาะค่ะงวดวันที่หนึ่ง สิบเอ็ด หกสี่ค่ะพี่น้อง ตัวเลขที่เด่นแปดค่ะร่องที่เก้าเลขล่างเนาะค่ะแปดห้า สี่แปดแล้วก็เก้าหก บนจ้า เจ็ดหก เก้าห้าแล้วก็สามสี่เนาะจ้าเนาะ กันเลยค่ะแนวทางนี้เพิ่นให้แล่นอันหันที่สี่เนาะค่ะงวดที่ผ่านมาก็ เข้าที่สามตัวเนาะค่ะเฮามาตามต่อกันหนึ่งพฤศจิกาหกสี่ค่ะชุดสามตัวสองสี่ศูนย์ สองสี่สาม สองสี่หก ห้าสี่ศูนย์ ห้าสี่สาม ห้าสี่หก แปดสี่ศูนย์ แปดสี่สาม แปดสี่หกเนาะค่ะกะ ตัวเลข งามๆแต่ก็หลายตัวเนี่ยก็ถูกใจตัวใดท่านผู้ชมกะพิจารณาตัวนั้นเนาะค่ะเนาะเอาที่ตรงใจท่านผู้ชมเนาะค่ะเอามาตามกันต่อกันที่เสือตกถังพลังเงินดีเนาะค่ะให้เด่นที่เก้าร่องที่หนึ่งชุดสามตัวเนาะค่ะพี่น้อง หกห้าหนึ่ง หกเก้าหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดสอง เก้าหกสอง หกเก้าสอง เจ็ดสองหนึ่ง เจ็ดสี่สองเนาะค่ะชุดสองตัวค่ะห้าหนึ่ง หกสอง สองหนึ่ง เก้าหนึ่ง สี่หนึ่ง หนึ่งห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หนึ่งเก้า หนึ่งสอง สี่เจ็ดและหนึ่งเจ็ดค่ะระวังเบิ่นกะหามเนาะค่ะพี่น้องหกหนึ่งหนึ่ง หกสองสอง สองโตค่ะหนึ่งหนึ่ง สองสอง เจ็ดเจ็ดแล้วก็เก้าเก้าค่ะ เฮามาต่อกันแนวทางนี้เลยค่ะหนึ่งพฤศจิกาหกสี่เนาะค่ะสามตัวบนค่ะ ห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าสอง ห้าเก้าแปด เลขวิ่งบนให้วิ่งที่เก้าเนาะค่ะเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าแปดค่ะ ล่างให้วิ่งที่เจ็ดค่ะเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกแล้วแต่มักเนาะค่ะ อาจารย์ทุกสำนักที่แอดนำมาฝากพี่น้องเนาะค่ะก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเงินในกระเป๋าเฮาเฮาก็จัดเลขตัวที่เฮามักเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ตัวที่มันสิออกหนึ่งพฤศจิกาหกสี่นี่เนาะค่ะ ตามต่อกันที่แนวทางแอดพิเศษเนาะค่ะ แนวทางบนสุดสามโตเนาะค่ะพี่น้อง เจ็ดสี่เก้า สี่เจ็ดเก้า เก้าสี่เจ็ดเลขหางเดียวเนาะค่ะเพิ่นกลับสามกลับเนาะค่ะ มาตามต่อสุดสองตัวค่ะบนและล่างเนาะค่ะสี่เจ็ด สี่เก้า สี่สี่ เจ็ดเก้าแล้วก็เก้าเก้าเนาะค่ะก็ขอขอบคุณข้อมูลนำค่ะ ต่อกันที่แนวทางของแอดสอเมืองชัยเนาะค่ะสองตัวบนชุดเต็มก่อนเนาะค่ะ สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า สี่สอง ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าสอง แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า แปดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดสองค่ะเพิ่นกะให้แลนที่ห้าเนาะค่ะเพิ่นตัดออกมาให้แล้วสี่หางค่ะ สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า สี่สองเนาะค่ะเน้นๆสี่หางเน้นๆพิเศษอีกหนึ่งหางสี่เก้าเนาะค่ะ กะขอขอบคุณแนวทางนำค่ะ มาต่อแนวทางอาจารย์สามารถเนาะค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยหนึ่งพฤศจิกาสองห้าหกสี่ชุดสามโตเนาะค่ะสี่หกหนึ่ง หกเก้าสี่ชุดท่องของเพิ่นชุดสองโตค่ะสี่หนึ่ง หกสี่ หกเก้า เก้าสี่เน้นเน้นหกสี่กะเก้าสี่เด้อค่ะบนร่างลูดที่สี่และหกเนาะค่ะกะขอขอบคุณแนวทางนำค่ะงวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้าตัวกลับเด้อค่ะสองเจ็ดค่ะกะตามต่อเนาะค่ะงวดนี้คันหากถึกใจท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาตามกันต่อกับแนวทางแม่ทำเนียนลอตเตอรี่เนาะค่ะสิบเลขดังขายดีเนาะค่ะหนึ่งพฤศจิกาสองห้าหกสี่ค่ะ สองสาม แปดเก้า สองหก หกสี่ สองหนึ่ง หนึ่งสาม ห้าเก้า หนึ่งสี่ หกห้า แล้วก็สองห้าเนาะค่ะ มาเบิ่งตัวเลขกันต่อเลยค่ะของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะมาเบิ่งชุดบนก่อนนะคะบนฟันที่ห้าเนาะค่ะแลนที่ห้าแลนหันหันเด้อค่ะพี่น้องห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้าเนาะค่ะห้าศูนย์กะตรงแนวทางของอาจารย์นอตตี้เนาะค่ะห้าเจ็ดกะตรงของแม่น้ำหนึ่งเนาะค่ะ กะสองตัวนี้กะห้าเจ็ดนี่อันแน่นอนค่ะท่านผู้ชมเฮามาต่อกันที่เลขล่างเนาะค่ะฟันร่างที่เก้านะคะกะแลนเก้านั่นแหละค่ะพี่น้องกะ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้าแล้วก็เก้าหกเนาะค่ะแนวทางล่างเพิ่นยังเดินทางเดินสะดวกอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าบ่ได้ส้นกับเจ้าแม่เนาะค่ะกะไปทางสบายค่ะพี่น้องกะ มักกะตำกันเลยค่ะ เฮามาปิดท้ายรายการกันที่แนวทางคนไทยบ้านเนาะค่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมาของเพิ่นกะเข้าโตกลับเนาะค่ะสองเจ็ดค่ะ ตามต่องวดนี้ค่ะ ชุดสามตัวมีหนึ่งหางค่ะสี่หนึ่งสาม หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หกสี่ หกห้าแล้วก็หกหกเนาะค่ะ หวังว่ามื้อนี้แนวทางที่แอดนำมาฝากพี่น้องก็คือสิถูกใจบ่หลายก็น้อยเนาะค่ะเนาะกะ ขอขอบคุณทุกแนวทางทุกอาจารย์ทุกสำนักเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางแล้วก็ข้อมูลตัวเลขสวยๆแบบนี้ให้แอดเนาะค่ะแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมเนาะค่ะที่เป็นกำลังใจให้แอดด้วยดีตลอดมาเนาะค่ะก็สิพยายามหาข้อมูลตัวเลขเด็ดๆปังๆมาฝากพี่น้องเนาะค่ะสิได้เฮงๆนำกันเนาะค่ะพี่น้องแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ